ตูน pickytoon คือใคร จบจากที่ไหน อายุเท่าไหร่ เคยทำงานอะไรมาบ้าง ความสัมพันธ์กับสามีนานหรือยัง มาอยู่ญี่ปุ่นได้นานหรือยัง เรามีคำตอบในวิดีโอนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon นะคะ วันนี้ก็ทำตามสัญญาเนาะ ก็จะเป็น Q&A ของตูน ช่องตูนก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆจากใจเลยนะคะ ช่องตูนครบ 1,000 คนแล้วทุกคน เย้ ดีใจมากๆเลยค่ะ ไม่คิดว่าคนจะแบบชอบเรามากขนาดนี้นะ แบบเป็นตูนไม่เคยไปแลก sub กับใครเลยนะคะ แบบก็เป็นคนที่ดูติดตามเรามาโดยตลอดอะแบบขอบคุณทุกคนมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆ ถึงช่องตูนจะเป็นช่องเล็กๆ ก็ยังมีพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆอะคอยเม้นกำลังใจแบบเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ตูนนะตูนขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคนแบบ ตอนแรกสาเหตุที่ตูนทำช่องนี้ก็คือ เพื่อบันทึกกิจวัตรประจำวันเนาะเพราะว่าเรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองพ่อกับแม่ตูนอยากเห็นว่าลูกสาวท่านอะอยู่ดีมีสุขไหมใช้ชีวิตเป็นยังไงเอาง่ายๆว่าพ่อแม่ตูน request มาเลยพ่อตูนบอกว่าอยากให้ตูนทำ YouTube ตูนก็เลยทำมาเพื่อให้ท่านดูแล้วก็เป็นผลพลอยได้เนาะมีคนติดตามตูนมาแบบก็มีคนติดตามตูนมาชอบตูนชอบที่ตูนเป็นตูนอะตูนขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะเพราะว่าช่องที่ตูนทำอะเป็นกิจวัตรประจำวันของตูนจริงๆตูนไม่ได้มานั่งจัดฉากทุกคนสังเกตได้เลยเวลาตูนทำอาหารหรืออะไรพวกนี้ตูนไม่ได้มานั่งจัดฉากมานั่งจัดโต๊ะมาอะไรพวกนี้เป็นรูทีนของตูนที่ตูนทำอยู่แล้วเนาะเป็นแบบไลฟ์สไตล์ตูนก็บอกว่าช่องของตูนคอนเซปต์ก็คือไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันของตูนในการใช้ชีวิตชนบทของญี่ปุ่นเนาะว่าเป็นยังไงการเที่ยวการกินอาหารครอบครัวเป็นยังไงเนาะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ฉากหลังอาจจะแบบทุกคนคงไม่เคยคุ้นเนาะเพราะว่าตูนไม่เคยถ่ายห้องนี้เลยอะห้องนี้จะเป็นห้องโล่งๆห้องเนี้ยตูน plan ไว้ว่าจะเป็นห้องไอ้นี้เป็นห้องชั้น2นะคะจะเป็นห้องแต่งตัวแล้วก็เป็นห้องแบบ makeup ของตูนนะแต่ว่าปัจจุบันนี้โต๊ะ makeup ก็ยังไม่มาเลยจ้ะโต๊ะ makeup ตูน sketch plan ตูนสเก็ตโต๊ะ makeup ของตูนเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าสามียังไม่มีเวลาว่างทำให้เดี๋ยวเพราะตูนอยากได้โต๊ะแบบวินเทจที่ต้องทำเองเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะเดี๋ยวเขาจะถ่ายวิดีโอให้ดูว่าแบบที่ตูนวาดเป็นยังไงนะคะโอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเราออกนอกออกนาออกทะเลไปเยอะละตูนคือใคร ตูนชื่อจริงชื่อวรพรวงงามนะคะ ตูนเกิดจังหวัดระนอง 12 ปีนะ อยู่ระนองมา 12 ปี และย้ายมาอยู่กรุงเทพนะคะทุกคน ตอนนี้ตูนอายุ 30 ตูนจบการศึกษาที่มหาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ คณะวิศวกรรมการอาหาร วิศวกรรมการอาหารทุกคนอย่าคิดว่าเป็นเกี่ยวกับการทำอาหารนะ ไม่เกี่ยวนะทุกคน วิศวกรรมการอาหารก็เหมือนวิศวะที่เกี่ยวข้องกับโรงงานอุตสาหกรรมอาหารโดยตรง พวกเครื่องจักรกลอาหาร การวาดแบบแปลนโรงงานอุตสาหกรรมอาหาร การวางเครื่องจักรต่างๆ แบบ ก็คือเกี่ยวข้องหมด line production อะไรพวกนี้เกี่ยวข้องกับวิศวกรรมอาหารหมดนะคะทำไมตูถึงเลือกเรียนวิศวกรรมการอาหารก็คือ food is never die ทุกคน อาหารมันไม่เคยตายอะแบบอาหารมันเป็นปัจจัยสี่เนาะมันเป็นปัจจัยสี่แล้วทุกคนกินอะตูนรู้สึกว่าโรงงานอุตสาหกรรมอาหารอะ มันไปต่อได้เรื่อยๆมันต่อยอดไปได้เรื่อยๆ มัน ยากมากเลยนะคะที่โรงงานอุตสาหกรรมอาหารจะล้มในเศรษฐกิจแบบต่อให้น้ำท่วมอะไรพวกเนี้ย โรงงานอุตสาหกรรมก็ต้องเป็นเมนหลักในการผลิตอาหารเพื่อตอบโจทย์คน นั่นแหละตูนถึงเลือกที่จะเรียน คณะนี้เพราะตูนรู้สึกว่า โรงงานอุตสาหกรรมคณะนี้สามารถหางานได้หลากหลาย แล้วก็ตอบโจทย์กับโรงงานที่มีอยู่ที่ไทยเนาะ แล้ว ประวัติการทำงานตูนจบมาตูนก็ทำงานที่อุตสาหกรรมอาหารชื่อดัง ของประเทศไทยนะคะ แต่ตูนจะไม่บอกว่าที่ไหนเนาะตูนทำมาได้อยู่ 3 ปี ตูนทำเกี่ยวกับตอนแรกตูนทำ production แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น QC นะคะ ตูนทำมาได้แล้วแบบ หัวหน้าตูนดีมากผู้จัดการคือดีมากๆเลยนะคะ ตูนก็แบบตอนนั้นก็เด็กรุ่นใหม่ไฟแรงเนาะพอทำมาได้เข้าปีที่ 3 ก็บอกหัวหน้าออก คือเราอยู่กันแบบพี่น้องมากๆเลยทุกคน โอ๊ย พี่เขาก็ถามว่าจะออกทำไมอะไรอย่างเงี้ย คือลูกน้องตูนก็ดีกับตูนมากๆเลยนะคะ ลูกน้องรักตูนรักลูกน้องตูนทุกคนเลย ลูกน้องตูนทุกวันนี้ก็ยังติดต่อมาหาตูนอยู่เลยเนาะ แบบยังคิดถึงว่าตูนเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณเนี้ย คือแบบ เป็นที่แรกในแบบเป็นโรงเรียนชีวิตที่แรกของตูนเลยนะ ที่ทำงานที่นั่นอะสอนตูนหลาย ๆ อย่างเลย แล้วก็ให้ตูนได้ skill อะไรหลาย ๆ อย่างอะและอย่างหนึ่งหัวหน้าตูนก็ดีด้วยที่ปล่อยให้ตูนแบบคิดเองอะไรเองหมดทุกอย่างเลยแล้วก็เลยทำให้เราแบบ ได้ความรู้ในการทำงานมาเยอะ เขาเคารพความคิดตูนมาก ๆ เลยนะคะ แล้วสาเหตุที่ตูนออกตูนบอกกับ <laughs> หัวหน้าตูนว่ายังไงป่ะว่า ตูนอยากเรียนภาษาอังกฤษตูนอยากเรียนพัฒนาด้านภาษาตูนไม่อยากแก่ตายที่โรงงานตูนอยากมีสามี ไอ้นี่คือเรื่องจริงทุกคน ตุนบอกเลยว่าตุนไม่อยากแก่ตายที่โรงงาน ตุนอยากมีสามี ตุนอยากใช้ชีวิตแบบปกติที่แบบคนปกติเขาใช้ชีวิตกัน เพราะว่าตอนที่ตุนทำงานที่โรงงานอย่างเงี้ย ตุนมีกะกลางคืนด้วยนะคะทุกคน อย่างกะกลางคืนนะตุนจำไม่ได้แล้วนะว่า รู้สึกว่าจะ2อาทิตย์หมุนทีอะจะมีทั้งกะเช้ากะกลางคืน ส่วนมากใครทำโรงงานอุตสาหกรรมอะทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่ามันมีทั้งกะเช้ากะกลางคืน ทุกคนต้องเตรียมใจ ต่อให้ค่าตอบแทนสูงขนาดไหนอะคุณก็ต้องเตรียมใจเรื่องสุขภาพคุณด้วย ไอ้นี่คือเรื่องจริงอ๋อเราก็เลยแบบ เราบอกกับเขาว่าเราอยากเรียนภาษาต่อแล้วอยากมาใช้ชีวิตประจำวันตุน เพราะว่าตุนรู้สึกว่า บางทีตุนเข้ากะกลางคืนแล้วตอนเช้าตุนต้องนอนอย่างเงี้ย โอ้ยก็มีแบบลูกน้องโทรมาแล้วอ่ะ คือเวลานอนเราก็แทบจะไม่มีเวลาส่วนตัวเราแทบจะไม่มีเอาง่ายๆเลยทุกคน ความรับผิดชอบมันก็เยอะเนาะด้วยหน้าที่การงานเรา เราก็เลยรู้สึกว่า เราอยู่แบบนี้ไม่ได้อะอยู่อย่างนี้ไปทั้งชีวิตไม่ได้ เรารู้สึกว่าเริ่มไม่ happy แล้ว เรา happy กับลูกน้อง เรา happy กับงาน เรา happy กับหัวหน้าเรา แต่เรารู้สึกว่าสภาพแวดล้อมอะที่เราต้องเจอไปอีก10ปี20ปีข้างหน้า ตุนรู้สึกว่าไม่ใช่อะมันต้องออกมา พบเจอกับโลกความจริงบ้างไม่ใช่ว่าแบบออกจากโรงงานก็ ฟ้ามืดเจอพระอาทิตย์ตกแล้ว หรือว่าฟ้าขึ้นเจอพระอาทิตย์ขึ้นอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้ไปไหนนอกจากนี้เลยอะถ้าไปก็ไปเที่ยวกับแค่เพื่อนๆอะเราก็เลยตัดสินใจออกจากงานมา แล้วก็หาในสายงานที่ต้องใช้ภาษา ตูนเป็นคนที่ค่อนข้างชอบอะไรท้าทายมากเลยนะคะทุกคน เป็นคนชอบอะไรท้าทายไม่ชอบอะไรเก่าๆ ไม่ยึดติดอะไรกับเก่าๆ ตูนก็เลยทำงานหลายอย่างมากๆมากๆนะ <laughs> แต่ว่าตูนต้องขอขอบคุณด้วยว่าตูนเลือกเรียนคณะนี้เลยทำให้ตูนรู้สึกว่าตูนมีทางเลือก มากๆด้วยอ่ะ ตูนก็เลยไปใน way ที่เป็นจัดซื้อ เกี่ยวกับจัดซื้ออาหารเนี่ยแหละ แต่ตูนขอไม่บอกเนาะว่าเกี่ยวกับอะไร ก็เป็นจัดซื้อ แล้วก็ย้ายมาอีกก็เป็นจัดซื้อเหมือนกัน แต่ว่าตรงนั้นอาจจะ จัดซื้ออีกที่หนึ่งอาจจะทำเป็นจัดซื้อเกี่ยวกับแล้วตูนได้ทำควบเป็น import export ด้วยไอ้นี่เป็นสิ่งที่ตูนชอบมากเอาพอเราตูนมาจับ import export อะ ตูนชอบมากเลยทุกคน ตูนได้ติดต่อกับต่างประเทศอะ แล้วไอ้ตรงนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ตูนเรียนภาษา ตูนชอบมาก ตูนรู้สึกว่าไอ้นี่นั่นแหละคือสิ่งที่ตูนชอบ มันทำให้เราพัฒนา skill แล้วเอา skill เรามาต่อยอดได้อะมันใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน เราสามารถมาใช้ได้ หลังจากที่เราออกจากงานแล้วเราก็สามารถมาติดต่อซัพพลายเออร์มาค้าขายได้ในชีวิตเรา ในการทำเอกสารนำเข้าส่งออก ในการติดต่ออย.ไอเนี้ยคือเราเอามาใช้ได้เป็นประโยชน์มากๆเลยทุกคน ในอนาคตถ้าตูนเก่งภาษาญี่ปุ่นมากกว่านี้ตูนก็จะนำเข้าส่งออกนะคะ ตูนบอกไว้ก่อน <laughs> ไว้หน้าที่นี้เลย ความฝันตูนก็คือการนำเข้าส่งออก เพราะก่อนหน้านี้ตูนเคยขายสินค้าให้บริษัทญี่ปุ่นมาแล้วตู้หนึ่งนะคะ แต่ว่าตูนมีปัญหาเรื่องกับ ซัพพลายเออร์เลยไม่ได้มีตู้ที่ 2 ตู้ที่ 3 ซัพพลายเออร์ตูนไม่ได้ผลิตไซส์นั้นขนาดนั้นเรียบนั้นแล้วทางลูกค้าก็เลยไม่ได้ซื้อต่อนะคะ โอเค เราจะบอกคร่าวๆเท่านี้เนาะ <laughs> ไอ้นั้นเป็น job ที่ตูนทำเองนะ ไอ้หลังจากที่ตูนออกจากงานแล้ว เรามาทำจัดซื้อตูนทำได้ประมาณ 2 ปี 2 ที่ 2 ปี ปีที่ละปี นั่นแหละ ก็ได้ skill ด้านนี้มาด้านจัดซื้อนำเข้าส่งออก แล้วก็ มาอีกที่หนึ่งก็ที่สุดท้ายก่อนที่จะมาอยู่ญี่ปุ่น ก็จะเป็นจัดซื้อเหมือนกัน จัดซื้อแล้วก็นำเข้า ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์ตูนก็งงเหมือนกันว่าจับพลัดจับผลูมาเป็นเครื่องมือแพทย์ได้ยังไงทั้งที่ทำเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหารเกี่ยวกับอาหารมาโดยตลอด จับพลัดจับผลูมาเป็นเครื่องมือแพทย์จ้า แบบอ๋อแล้วเครื่องมือแพทย์ละเอียดยิบมากเลยทุกคนแบบโอ้ยต้องขอบคุณเจ้านายตูนด้วยนะคะหัวเจ้านายเจ้าของบริษัทนั่นแหละ ที่ให้โอกาสตูนตูนก็เลยได้แบบเรียนรู้แล้วก็ได้ติดต่อกับอย.ติดต่อกับ โอ้โหตูนได้ความรู้เยอะมากๆเลยในส่วนของตรงนี้นะ แล้ว ที่ตรงเนี้ยทำแล้วที่ตรงเนี้ยตูนได้ใช้ภาษาตูนเยอะมากเลยเพราะตูนต้องติดต่อกับ ซัพพลายเออร์มาเลเซีย สิงคโปร์ เออไม่ใช่พูดผิดซัพพลายเออร์มาเลเซีย เยอรมนี อเมริกา แล้วก็ ญี่ปุ่นนะคะ นั่นแหละก็เลยทำให้ตูนใช้ภาษา แต่ตอนเนี้ยเชื่อไหมทุกคนเวลาเราไม่ได้ใช้ภาษามาสักพักหนึ่งอะ ภาษาเราก็จะแบบนี้ <laughs> ดิ่งลง เหมือนเราไม่ได้ใช้ภาษาทาง business อะทางธุรกิจเราเนาะมันก็เลยทำให้เราแบบบางคำตูนยังลืมไปเลยทุกคน <laughs> บางคำเฮ้ยเราเคยส่งอีเมลบ่อยๆ แล้วทำไมเราถึงลืมไปได้เนาะ โอเค จบประวัติด้านการทำงานไปแล้ว ก็ตูนก็ออกมาปุ๊บ แล้วก็เตรียมตัวที่จะย้ายมาญี่ปุ่นเนาะตูนออกมาแล้วก็ทำเอกสารเพื่อจะย้ายมาอยู่ญี่ปุ่น เพราะว่าสามีตูนย้ายมาอยู่ญี่ปุ่นเนาะย้ายงานมาอยู่ที่ญี่ปุ่น ทำยังไงถึงเจอสามีญี่ปุ่นได้ที่ตูนเคยบอกนะ ใครที่เคยดูคลิปตูน ก็น่าจะรู้ว่าตูนเจอกับสามีญี่ปุ่นได้ที่แอป Tinder นะคะ ถ้าใครเจอคนดีก็ดีไป ถ้าใครเจอคนไม่ดีก็ขอให้ใช้วิจารณญาณนะคะทุกคน ความสัมพันธ์กับตูนกับสามีก็ เข้าปีที่ 4 แล้ว จะเข้าปีที่ 4 แล้วนะคะ มีคนถามว่าเคยทะเลาะกันบ้างไหม ตัวเคยทะเลาะกันบ้างไหม ไม่เคยทะเลาะกันเลยอะทุกคน ไม่เคยนะแบบ จะพูดว่าไม่เคยทะเลาะกันก็ไม่ได้ เคย ไม่ใช่อะไม่เคยทะเลาะกันแรงๆเลย แต่ว่าเรื่องความไม่เข้าใจกันอะไรพวกเนี้ยมีทุกคู่อยู่แล้วทุกคนเราเกิดมาต่างพ่อต่างแม่ เรามีทุกคู่อยู่แล้วว่าต้องแบบไม่เข้าใจกันบางครั้งบางคราวใช่ไหมแต่เราเคยคุยกันตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าไม่เข้าใจกันนะให้พูดกันให้เคลียร์แล้วพวกตูนเป็นคนพูดกันเคลียร์ไม่ใช่ว่าแบบไม่พอใจแล้วเก็บเงียบ เงียบแล้วก็งอนไม่คุยกันเป็นชั่วโมง ไม่เคยอะ ไม่เคยงอนกันเป็นชั่วโมง หรือว่าไม่เคยเงียบกันเป็นวันไม่เคยเลยอะพวกตูนไม่เคยเป็นอย่างนั้นเลยอะ ก็จะแบบถ้าไม่พอใจเวลาอากิไม่พอใจอากิก็จะแบบ พูดกับตูนเลยว่าเนี่ยนิสัย you นิสัยไม่ดีนะตูนก็บอกเนี่ยคำที่แรงที่สุดของนางก็จะแค่บอกว่า you นิสัยไม่ดีนะตูนก็บอก you I นิสัยไม่ดีตรงไหน บางทีแบบตูนตดต่อหน้านางอย่างเงี้ยนางก็จะบอกว่าไม่เอานะอย่าทำอย่างนี้นะไม่สวยนะอะไรอย่างเงี้ย แต่พวกตูนไม่เคยทะเลาะกันแรงๆเลยเพราะมันไม่มีปัญหาอะไรที่จะต้องมานั่งทะเลาะกันเพราะอากิก็ไม่เที่ยวตูนก็ไม่ได้เที่ยวอ่ะตูนเที่ยวนะแต่ว่าจะเป็นเที่ยวแบบ backpack ของตูนเมื่อสมัยก่อนอะตูนเที่ยวแบบ backpack ขึ้นเขาลงห้วยไปทะเลอย่างเงี้ยที่กิจกรรมแบบ adventure นิดหน่อยส่วนอากิก็ทำงานกลับบ้าน ก็ไม่มีอะไรเลยอากิก็เป็นคนไม่ดื่มด้วย ดื่มจะดื่มแค่ช่วงในธุรกิจนะทุกคนแล้วจะไม่มานั่งดื่มแบบที่บ้านหรืออะไรพวกนั้นนางไม่อะนางเป็นคนรักษาสุขภาพส่วนตูนก็ไม่ดื่มเลย ก็มันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราต้องมานั่งทะเลาะกันนะในเมื่อเราแบบ เราสามารถพูดกันให้เข้าใจได้อะ ก็ happy <laughs> ก็ใช้ชีวิตแบบ happy เนาะ โอเคและอย่างหนึ่งทุกอย่างอะพวกเราก็สนับสนุนซึ่งกันและกันอยู่แล้วเวลาตูจะทำอะไรอากิก็สนับสนุนเวลาอากิชอบอะไรตูก็สนับสนุนบางครั้งเขาชอบถ่ายรูปใช่ไหมสามีตูชอบถ่ายรูปชอบแมลงชอบต้นไม้ ตูก็ให้นาง enjoy กับของนางไปเลยแบบนางอยากถ่ายรูปก็ถ่ายมันทั้งวันถ่ายไปเลย เรื่องของ you <laughs> เพราะว่าเป็นงานอดิเรกของนางเนาะแบบพวกถ่ายรูปอย่างเงี้ยเพราะนางเอาภาพลงขายด้วยนะคะ แล้ว ตูนกับสามีแต่งงานกันหรือยังเพราะว่าตูนเคยทำคลิปวิดีโอแต่งงานไว้เนาะแต่ว่าหยุดกระทันหันเพราะว่า โควิด ตูนจดทะเบียนสมรสกับสามีเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ตอนแรกอะ พิธีงานแต่งงานของญี่ปุ่นนะตูนจะจัดวันที่22มกราคมปีนี้แต่ว่าติดโควิด แม่ครอบครัวตูนไม่สามารถบินมาได้ ก็เลยเลื่อนไปปีหน้า ก็ขอให้แบบภาวนาให้ปีหน้าแบบ ตูขอภาวนาให้ปีหน้าแบบราบรื่นไม่มีแบบเหตุการณ์สะดุดอย่างนี้อีกแล้วเนาะเพราะว่าเราก็แบบจัดการอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องมาลุ้นกันปีหน้านะคะมาดูเจ้าสาวในชุดญี่ปุ่นปีหน้ากัน <laughs> ไม่รู้ว่าตัวจะบวมไปถึงไหนตูน <laughs> โอเคแล้วพ่อแม่คิดเห็นอย่างไรที่มีสามีญี่ปุ่นโอ้ ตอนแรกนะไอ คำถามนี้ตูนโดนบ่อยนะตอนแรกคือแบบ พ่อกับแม่ก็ห่วงว่าจะเป็นลูกสะใภ้โอชินแต่ว่าพอมาเจอจริงๆแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรอะพ่อกับแม่ก็แบบ happy พ่อกับแม่รู้จักอากิเป็นอย่างดีด้วยพ่อกับแม่ก็เลยแบบพ่อกับแม่รักอากิมากกว่าตูนอีกอะทุกวันเนี่ยทุกวันนี้แบบโทรศัพท์หาตูนนะอากิเป็นยังไงบ้างอากิกินข้าวหรือยัง อากิเหนื่อยไหม ถามลูกเขยมากกว่าลูกสะใภ้ตัวไม่ใช่ถามลูกเขยมากกว่าลูกสาวตัวเองอีกจริงๆทุกคนแบบโอ้ยเขารักลูกเขยมาก แต่เมื่อก่อนเขาก็จะแบบโอ้ยทำไมแบบมีแฟนต่างประเทศต่างชาติอีกแล้วแบบเพราะพี่สาวตูนก็มีแฟนออสเตรเลียนะคะพี่สาวตูนก็อยู่เมืองนอก ตูนก็มาอยู่เมืองนอกอะแบบแม่ก็แบบพ่อกับแม่ก็ไม่ได้อยากให้ตูนมาเมืองนอกเนาะแต่ว่า เขาก็ต้องเข้าใจว่าเราก็เป็นมีชีวิตของเราเขาก็แบบเข้าใจเนาะ แล้วก็สิ่งที่ทำให้เราเลือกสามีคนนี้ คือความซื่อสัตย์ของเขาความขยันของเขา แล้วก็ ความเข้าใจในตัวเราอะเขาเป็นคนเข้าใจในตัวเรามากๆทุกคน เข้าใจแม้กระทั่งวันที่เราเมนมาวันที่เรานิสัยงี่เง่าวันที่เราไม่ได้เป็นแบบคนดีอะ <laughs> จะพูดยังไงใครที่เคยมีแบบบทมีประจำเดือนแล้วแบบ รู้สึกหงุดหงิดง่ายไหมคะทุกคนแบบ ไม่อยากให้ใครมาวุ่นวายหรืออะไรพวกเนี้ย เขาก็จะรู้แล้วว่าตูนต้องการแบบสเปซของตูนต้องการพื้นที่ของตูนอะ เขาก็จะเข้าใจตูนในจุดนั้นอะ เขาเป็นคนที่เข้าใจอะเข้าใจในทุกๆอย่างที่ตูนเป็นอะตูนก็เลยรู้สึกว่าแบบ ขอบคุณมากๆที่มีเขาอยู่ข้างๆแบบ <laughs> พูดเรื่องสามีแล้วจะร้องไห้ <laughs> เพราะเรารู้สึกโชคดีจริงๆคิดเห็นอย่างไรในการมาอยู่ญี่ปุ่น <laughs> ไอ้นี่ตูน list มานะที่ตูนต้องก้มดูเพราะตูน list มาเดี๋ยวตูนลืม <laughs> คิดเห็นอย่างไรในการมาอยู่ญี่ปุ่นตอนแรกตูน ก็ไม่ได้เครียดอะไรนะ <laughs> แค่คิดว่าอาจจะคิดถึงบ้านหรืออะไรประมาณเนี้ยเพราะที่ตูนไม่ได้เครียดเพราะว่าตูนเป็นคนที่ชอบผจญภัยอยู่แล้วอาจจะเป็นเพราะตูนชอบอะไรใหม่ๆอยู่แล้วชอบผจญภัยชอบเจออะไรใหม่ๆแบบชอบความท้าทายเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้มาเครียดอะไรตรงนั้นไม่ได้แบบฉันต้องมาเครียดอะเราก็ใช้ชีวิตของทุกวันให้เราแบบมีความสุขที่สุด แล้วก็เราก็พยายามเข้ากับครอบครัวสามีให้ได้ แต่โชคดีว่าเราก็เข้ากับครอบครัวสามีได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลยอะ่ะ ก็เลยใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นอย่างมีความสุข เพราะว่าเราสามารถ กินอาหารไทยได้ทำสวนได้ใช้เวลาว่างของเรามาตัดวิดีโอมาทำนู่นมาทำนี่นะ ในสิ่งที่ตูนอยากทำได้ทั้งหมดนะคะ plan ตูนก็อยากจะปลูกมะละกอเพิ่ม อยากจะลงมะม่วงนะคะ อยากจะทำอะไรแบบ ลงพวกพืชผลทางการเกษตรมากกว่านี้นะ เพราะว่าตูนก็อยากขายในญี่ปุ่นบ้างเนาะ ถ้ามีโอกาสนะ ถ้าตูนมีโอกาสนะคะทุกคน เพราะว่าสามีตูนก็อาจจะไม่ได้ว่างพาตูนไปจังหวัดแม่สามีบ่อยๆเนาะ แต่ว่าพวกตูนนะมีที่กันที่ของคุณพ่อสามีอะค่อนข้างเยอะเลย ถ้ามีโอกาสก็ จะพยายามลงทีละนิดทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คำถามสุดท้ายที่ตูนจะพูด อันที่จริงเรื่องนี้ตูนไม่ค่อยอยากจะพูดเลยนะ เกี่ยวกับเรื่องพวกเนี้ย ตูนรู้สึกว่า <laughs> มันเป็นค่อนข้างเรื่องเซนซิทีฟอ่อนไหวเนาะอ๋อสามีญี่ปุ่นให้เงินใช้ไหม ตูนจะบอกว่ายังไงอะก่อนหน้านั้นนะที่ตูนอยู่ไทยอะตูนก็เป็นคนที่หาเงินใช้เอง เงินเราก็คือเงินเรา เงินสามีเราก็คือเงินเรา <laughs> งงไหม <laughs> ก็ต้องเป็นเช่นนั้นละค่ะ <laughs> ก็คือเงินเราตอนที่เราอยู่ไทยอย่างเงี้ย เงินเราเราก็ใช้ในส่วนของเรา เงินสามีเราเราก็ใช้ของนางด้วย <laughs> พอมาอยู่ญี่ปุ่นสามีตูเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างสายเปย์ เวลาตูนอยากได้อะไรหรืออะไรประมาณเนี้ย แต่ว่านางเป็นคนที่ใช้เงินอย่างมีเหตุมีผลและเป็นคนที่เก็บเงินเก่งมากนะคะ พวกตูนจะรู้แล้วว่าแบบ เดือนเดือนนึงเนี่ย พวกตูนจะเก็บเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่หรืออะไรพวกนี้พวกตูนที่ตูนบอกว่าพวกตูนทำแผนการเงินจะสรุป เงินรายรับรายจ่ายทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนของพวกตูนอยู่แล้วเนาะถามว่าสามีให้เงินใช้ไหมพวกตูนไม่ได้แบบบอก จะพูดยังไงอะไม่ได้แบบ จำกัดว่าเดือนเนี้ย เดือนนี้ให้เท่านี้เดือนนี้ให้เท่านี้นะเพราะว่าตูน มีบัตรของนางอะตูนสามารถรูดได้ไม่จำกัดวงเงิน <laughs> ตูนสามารถรูดได้ไม่จำกัดวงเงินนะทุกคนแล้วก็มีเงินสดที่นางจะให้มาไว้ติดตัวแต่ละอาทิตย์นะคะ แต่ขอไม่ลงจำนวนเงินเนาะและอย่างหนึ่งแต่ตูนเป็นคนนางรู้ว่าตูนเป็นคนไม่ได้ใช้จ่ายในเรื่องไร้สาระอะไม่ได้ช็อปในเรื่องไร้สาระเลยถ้าทุกคนดูในชีวิตประจำวันทุกคนก็จะเห็นว่าตูนไม่ได้ไปเสียเงินอะไรเรื่องไร้สาระนะคะและอีกอย่างหนึ่งสามีตูนเชื่อใจตูนเขารู้ว่าตูนก็เป็นคนค่อนข้างงกแหละ <laughs> เป็นคนค่อนข้างงกเราก็คิดถึงแผนอนาคตแล้วเราก็คิดถึงลูกเราในอนาคตเนาะว่า อะไรยังไงเราก็แบบ เราก็ไม่ได้อยากจะแบบให้ตัวเองมีหนี้มีสินหรืออะไรพวกนี้พวกตูนโชคดีที่พวกตูนไม่ได้มีหนี้สินนะคะตูนอายุ30สามีอายุ35พวกตูน ไม่มีแบบ ไม่มีหนี้อะอย่างบ้านอย่างบ้านอย่างเงี้ยที่ตูนบอกบ้านเช่าที่ บริษัทก็ออกให้นะคะบริษัทก็ออกให้แล้วพวกตูนก็ สามีตูนก็ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ซื้อบ้านกันนะคะอันนี้คือตัดสินใจแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าบ้านของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณปู่คุณย่าก็คือมี3หลังแล้วทุกคนแบบบ้านของฝั่งสามีอะแล้วยังไม่รวมกับบ้านคุณลุงของคุณพ่ออีกนะคะ คุณลุงของคุณพ่อก็มีบ้านอีกหลังหนึ่งที่คุณพ่อดูแลจ่ายภาษีอยู่นะอันนั้นก็เป็นบ้านที่ไม่มีใครอยู่บ้านปู่ย่าก็ไม่มีใครอยู่คือไม่บ้านที่ไม่มีใครอยู่สองหลังแล้วก็มีบ้านของคุณพ่อแล้วก็มีบ้านของคุณแม่อีกอะทุกคน คือแค่เนี้ย เราก็ไม่รู้ว่าเราจะจัดการกันยังไงแล้ว <laughs> ยังคิดอยู่เลยว่าจะจ่ายภาษีกันยังไง <laughs> ถ้าพ่อแม่ไม่อยู่เพราะ มรดกทางฝั่งของคุณพ่อค่อนข้างเยอะมากนะคะทุกคนที่ดินพ่อที่ตูนบอกว่าพ่อเสียภาษีที่ดินแต่ละปีเยอะมากมากนะคะมาก แต่ว่าคุณพ่อก็มีการจัดสรรให้คนเช่าไอ้นั้นก็โอเคก็ดีไปนะคะแบบพวกสวนบิวะ แล้วก็ลานจอดรถแล้วก็มีอีกที่นึงก็จำไม่ได้ว่าตรงไหนบ้าง แล้วสุดท้ายก่อนที่วิดีโอตูนจะยาวเกินไป พวกเกี่ยวกับ part สามี Q&A เกี่ยวกับ part สามีอะไรพวกเนี้ยนางบอกว่ารอให้ถึงหมื่น sub ก่อนนางจะมาพูดนะ <laughs> นางสัญญากับตูนแล้วนะทุกคน ถ้าสมมติอยากรู้อะไรพวกเนี้ยอยากได้ยินเสียงนางอะรบกวนช่วยแชร์ตูนด้วยนะ <laughs> โอเค Q&A ตูนก็จบเท่านี้นะคะทุกคน ถ้าใครแบบยังมีคำถามอะไรพวกนี้ที่อยากรู้อีกสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะใต้คอมเมนต์ตูนใต้คอมเมนต์ตูนอาจจะทำ Q&A รอบ 2 ก็ได้นะคะทุกคน เพราะว่าตูนก็มา list เองในสิ่งที่ตูนเคยโดนถาม หรือว่าคิดว่าทุกคนอยากรู้อย่างเงี้ยตูนก็มา list นะคะโอเควันนี้ก็ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบวิดีโอตูนรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตูนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ฝากกดปุ่มติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ตูนด้วยนะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะ Good luck!